เกอร์ไปเอาอะไรได้ปะวะ นี่ไง โอ้โห เอ้ยแรงอยู่ไปดิ นี่ไง เอ้า นี่ก็เอา นี่ก็จะเอา อุ้ยอุ้ยยังไง โตโร่ โตโร่ก็โตโร่เถอะ โตโร่ก็โตโร่เถอะเฮ้ย โอ้โห เป็นไง เฮ้ย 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 ไม่เอา ไม่ ใช่ สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เรามาอยู่กับยอนมีคนบอกมานะ เพื่อเราบอกว่าเมื่อกี้ถ้าเราแบบตาม skill 2แล้วยิงไปก่อนเนี่ย เงินเราจะนำ 16 บาทนี่ 316 โชว์ให้ดู เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าไอเทมใหม่ที่เขาว่าว่ามันโหดนักโหดหนาเนี่ยมันจะโหดจริงไหม โว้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 ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นกันนิดนึง ยืนอยู่คนเดียวเนี่ยต้องใจเย็นกันหน่อยนะ นี่เหมือนเราอาจจะต้องยืนคนเดียวไปก่อนมั้ง เพราะว่ามีนาไปช่วยคิวเลนอยู่ เฮ้ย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 โอ้โห แหม เห็นยืนเอ้ย คิกซี่ แมน เฮ้ย โอ้โห ได้ป่ะ ฟิกเกอร์ไปเอาอะไรได้ป่ะวะ นี่ไง โอ้โห ไอเทมใหม่ไม่มาเนี่ย เคลียร์เลนกันนิดนึง เคลียร์เลนกันสักนิดสักหน่อย เดี๋ยวออกทารอนก่อนแล้วกันเนาะ จริงๆอ่ะเราก็เล่นยอนมาหลายตาแหละ แต่บางทีเราก็ออก Morning Star แบบบางทีก็ชิ้นแรก บางทีก็ชิ้นท้ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะ จริงๆมันออกได้หมดนะเท่าที่เคยเล่นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เขาเรียกว่าอะไรอะแล้วแต่เกมแล้วกันเนาะ มันก็แล้วแต่คน แต่ว่าแรกๆที่ตอนที่ไอเทมมาใหม่ๆเราออกชิ้นแรกเลยเพราะว่าเราอยากมัน <laughs> ตอนนี้มังกรเกิดแล้วนะ คองก็เกิดแล้ว เดี๋ยวดูว่าป่าจะเอาไง ปึ๊บ เอานกก่อนตอนนี้ หาตังก่อน เราจะต้องเกิด คิวเลนเอามังกรอยู่ คิวเลนจะไปเอาเหรอ หรือว่าไง เฮ้ย สวยอยู่หรือเปล่า โอ้โห ได้มังกร แต่ว่าสูญเสียเพื่อนไป2คน โอ้ แต่เมื่อกี้ตอนเรามังกรลืมดูไม่มีเมจนี่หว่า เขามากัน4เลยอะเมื่อกี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อันนี้เจ็บเด้อ อุ้ย จะไม่ให้ก็ไม่ได้ เฮ้ย แล้วเรายิง skill 2ใส่ใครวะน่ะ เฮ้ย กิกซี่ low จัด ไอ้ลาวิวก็ low เราเคลียร์เลนก่อนดีกว่า ป้อมสำคัญนะ เพราะว่า patch นี้นี่มันแป๊บเดียวเท่านั้นนะจริงๆ เผลอแป๊บเดียวคือป้อมล่อไปข้างหลังหมดแล้ว ของอร่อยที่สุดก็คือ คีบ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  เฮ้ย อันนี้ไม่ดี อันนี้ไม่ดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อิลูเมีย อิลูเมีย โอ้ เฮ้ยเราว่าต้อง flicker ว่ะ ถอยก่อนถอยก่อน เอ้า what the ได้ไงวะช็อตเมื่อกี้ มีใครเห็นทันไหม <laughs> เอ้ยไม่เอาไว้พูดคำหยาบดี โธ่สังคมเกมดีๆแต่เลือกเขา low จัดเลยมีโอกาสดัน4นาทีแล้วอาจจะได้ดันนิดนึงไหมนะแต่ว่ามีโตโร่ว่ะ โตโร่นี่เป็นตัวที่น่ารำคาญมากอะมันแบบเลือดมันเยอะไปอะแล้วมันน่ารำคาญอะเวลาอยู่ใน fight อะ เป็นตัวที่น่ารำคาญสุดๆลูกเข้าไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยดีนะเพื่อนเรามารับ โอ้โห อุ้ยแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วแมน พอก่อนพอก่อนมีนาไม่เอาไม่ต้องดึงมา <laughs> ไม่ต้องดึงมามันไม่ไหว ฉันทำใจไม่ได้ พอก่อนพอก่อนอย่า พอแล้วพอแล้วพอแล้วเขาก็ยังดึงมาเนาะ คิกซี่ทุกคนว่าไงคิกซี่ คิกซี่โลจัดเลย โอ้โหเฉียด แม่อย่างน้อยก็ตัวลบก็ตายแล้ววะคิกซี่ก็น่าจะกลับบ้านเพราะว่าเมื่อกี้ เลือดโลจัดเลย โอ้ยเสียงแหบแหบอะไรวะเนี่ยคลิปยิงคลิป ยิงคลิป เอ้า อะไรครับเนี่ย ไปดีกว่าไปดีกว่าโตโร่มาลิ้นพันอะไรวะตื่นเต้นตื่นเต้น อาการของคนตื่นเต้นคิวเลนรออยู่ตรงกลางนะ เหมือนเขาจะพยายามจะเอามังกรอุ้ย อุ้ยเราไหวปะวะอุ้ยโอ้โหเรา flicker ออกก่อนดีกว่าเพื่อความ safe นะ คิวเลนได้เอ้า บอส เดี๋ยวคืออะไรอ่ะสัมปทานจาก ulti เมื่อกี้อ่ะ
เราไหวโอ้โหเรา flicker ออกก่อนเพื่อความ safe นะ
อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยแบบ2ครั้งแล้วเมื่อกี้ก็ nakroth นี่กิกซี่อีก
หรืออยากปะทะ ได้หมดนะเว้ย
ลูดเข้าไป ลูดเข้าไปเอ้าโอ้โห แม่นไปป่ะแฮกแบบปะเนี่ย เขาจะเอามังกรจ้ะยูเลนคือจะได้ช่วยไม่ใช่อะไร ลูดเข้าไปโอเคเฮ้ยโตโร่โตโร่เอาดิเอาดิเอาดิมีป่ะมีป่ะ ลูดเข้าไป ลูดเข้าไปโอ้โหนิดเดียว นิดเดียวจริงนิดเดียวทุกคนลูดเข้าไปลูดเข้าไป เฮ้ยเอาลูดเข้าไปโอ้โห ดากีมาแล้ว แต่ว่าจริงๆควรถอยก่อนเลือดเท่านี้ห้าวเกินไปก็ไม่ดีนั่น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 nakroth มารอแล้วน่ะ อยากได้คลิปตัวนี้ก่อนนะก่อนกลับบ้านขอคลิปตัวนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวกลับบ้าน เดี๋ยวไปช่วยกลางก่อนดีนะกลับเถอะโอ้ โลเลงจริงเมื่อกี้ดาบคีปไปแล้วออกสลิป เดี๋ยวเราไปซื้อเคสโบตอนไหนวะอ๋ออันนี้เราซื้อเป็นอันแรกก็ว่าอยู่ออกของแบบงงจัดจะทำตามนะทุกคนไม่ดีไม่ดีเราออกสลิกสติงแหละเนาะสลิกสติงแล้ว เดี๋ยวค่อยออกมอร์นิ่งสตาร์ก็ได้ ออกของแบบงงจัด โอ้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  ปุ๊บ พอดีจัดแต่เราเสียล่างอ่ะน่าจะเสียล่างอ่ะทุกคน มันไม่ทันจริงๆ ความผิดเราเลยนี้ ไม่ยอนไม่กันป้อมา อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอายังไงตามปะสวยไปล่าเลยล่าเลยสวยล่าเลยได้อีกโอ้โห เหยื่อของคิวเลนชัดแบบนี้ คิวเลนเอาของอยู่ช่วยคิวเลนดีกว่าแล้วก็คิดว่าข้างบนก็น่าจะได้นะโอ้โหแค่นั้นแล้วเข้าไปจริงๆเข้าไปเอาป้อมนิดเดียวก็น่าจะได้ เดี๋ยวยิงสดเลยก็ได้ ได้เลย เสียเลือดไปนิดนึงความใจร้อนเหรอเฮ้ยใครอยู่นั่นวะ เอ้า ไม่อิลูเมียไปอยู่ตรงนั้นได้ อะไรครับเนี่ยอิลูเมียไปอยู่ตรงนั้นได้อย่างไรทำไมท่านถึงทำแบบนั้นทำไมท่านถึงไม่รวมกันเราอยู่รวมกันเราสู้ทำไมท่านถึงแยกตัวออกไปเป็นปฏิปักษ์คนเดียวแบบนั้นเราได้คองมาแต่ทำไมเราดันไม่ขึ้นเลยวะ สลิปสติงมาแล้วโอเค อันต่อไปของจริงแล้วนี้ Morning Star นะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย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 ไม่เอา ไม่ ใช่เฮ้ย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 ไม่เอาไม่เอา โอเคปล่อยเลยปล่อยให้คิวเลยเป็นคนจัดการเลยแบบนี้ ดีมากสวยงามสวยที่สุด โดนนั่นอยู่ตรงนั้นอยู่นั้นอยู่นั้นเลยอยู่นั้น ได้ตัวได้เอสเลยเนี่ยถ้าเข้าอ่ะให้แพนด้าดันคิวเลนเอา ยิงไปช่วยเอายิงไปช่วย เออนั่นแหละเอาดิ โอ้ไม่ทันละเอสไม่ได้แล้วมีคนเกินแล้วโอ้โห เขาไล่จริงว่ะไล่จริงไล่จังเลย เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยว ไม่กล้ายิงโกไม่ถูกอุ๊ย เฮ้ยโดนแล้วนะเมื่อกี้แต่โหเลือดมันนะนี่ ทุกคนว่าไงอ่ะ เอ้ยแรงอยู่ไปดินี่ไง อย่าแรงแล้วจ้าแรงแล้ว นี่เซต Morning Star ไว้ เฮ้ยทำเป็นเล่นไปเนี่ยเพิ่งเห็นสกอร์ยังไม่ตายเลยโอ้โหนี่603ไป เฮ้ยตรงนั้นยังไงวะเนี่ย โอ้ย Morning Star มาเราจะออกดาบแดงเลยเพราะตานี้เราโหดอุ๊ย โตโล ไม่เอาโตโลได้ไหม เดี๋ยวนะมันมีตัวล้วงอ่ะใจเย็นใจเย็นมีนาถอยก่อนมันไม่ดีเลยแป๊บนึงถอยมาก่อนเราจะออกดาบแดงเลยทุกคนเพราะว่าเรายังไม่ตายแสดงว่าเขาล้วงเราไม่ได้มันเสียเวลาไปไหมเนี่ยเอาโตโล่เนี่ย ถอยมาก่อนไม่เอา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  โอ้โหเป็นไง โอ้โหเป็นไงเป็นไงล่ะแอทิตเป็นไงเป็นไงของจริงก็อตยอนอะของจริงเฮ้ย เอานี่ก็เอานี่ก็จะเอา <laughs> เออนี่เป็นไงล่ะทุกคน นี่เลยของจริงยอนอันนี้ของจริงนะบอกเลยเกินปุยเอาอันนี้ก็เกินอันนี้ก็เกินปุยมุยถอยก่อนไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอ้เดี๋ยวตายเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวตายแล้วเดี๋ยวไม่สวยไม่สวยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเขาจะเอาคองใช่ไหม เดี๋ยวคองมันไอ้นี่คองมันรีใจเย็น รอก่อนรอก่อนรอก่อนไฟเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้นี่คือความงดงามของเกมนี้เลย เฮ้ยตรงนั้นยังไงวะเนี่ย อ่ะ โดนหนึ่งคนแต่ไม่รู้โดนใครแต่เลือดไม่ได้โลขนาดนั้น เนี่ยเราออกดาบแดงเลยบอกเลยว่าโตโร่ก็โตโร่เถอะมันก็ เอาไม่อยู่อ่ะบอกเลยจริงๆอุ้ยอุ้ยอุ้ยแต่ตัวล้วงเยอะแบบนี้เราต้องวิ่งไล่ตัวล้วงแล้วแบบเนี้ย ต้องไล่แล้วอ่ะแครี่ตานี้คือต้องวิ่งไล่ตัวล้วงอ่ะ ปล่อยตีไปก่อนอุ้ย อุ้ยอุ้ยยังไง โตโร่โตโร่ก็โตโร่เถอะ โตโร่ก็โตโร่เถอะ โตโร่ก็โตโร่อ่ะตอนเนี้ย อุ้ย นี่ไงโอ้โหทำมาเป็นล้วงหลังทำมาเป็นเกาหลัง ไม่คันไม่ต้องมาเกาให้อะไรวะเนี่ยนี่เรา เอาคีปไปดีกว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย no no man no อย่า please ใครก็ได้มารับหน่อย อาทิตย์ไม่ตามแล้วเหรอโอเคไม่ตามก็ไม่ต้องตาม เราเล่น safe safe หน่อยแม่เกือบไปแล้วเมื่อกี้เฮ้ย ดาบแดงมาแล้วบอกเลยตอนนี้ว่าใครก็ได้ ใครก็ได้แต่วงเล็บไม่เอาโตโร่อีกอยู่ดีไว้ตัวท้ายเลยได้ไหม เขาจะเข้าใช่ปะ โตโร่มันมาโตโร่มันมา โตโร่มันมา มันจะอะไรขนาดนั้นวะโตโร่ฮะอะไรขนาดนั้นเออปึ๊กปึ๊กปึ๊ก ปึ๊บลูดเข้าไป เอาแหละนี่มันคือจังหวะจบแล้วทุกคนนี่มันคือ ending scene แล้วทุกคน มันไม่สามารถเอาไปดี เอาไปดีเอาไปอีกเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหเลือดเด้งน่าเกลียดมากออกไปออกไปออกไปเออ มันจบแล้วฉันอยู่ที่สูงกว่า โอ้โหเป็นไงทุกคน ไม่ตายตอนนี้ โตโร่ก็ยืนไม่อยู่อ่ะบอกเลย เขาจะมาเก่งกับก๊อตยอนไม่ได้ป่ะ MVP เป็นใครไปไม่ได้ครับได้แก่ ก๊อตยอนกดไลค์ให้ทุกคนเลยจริงๆทุกคนเล่นดีหมดเลยนะไม่ใช่แค่เรายกความดีความชอบให้ทุกคนไปด้วยโอ้โห51ตาย0 assist 5ทุกคน โอ้โห โอ้โหเลยจริงๆ damage 120,000 เยอะจัดอะ damage สวยงามมาก